จากกรณีดราม่าของพร้อมราชภัทรหลังจากที่สาวรายหนึ่งแฉแชทถูกไล่ให้ไปทำแท้งต่อมาโดนแฉเรื่อยๆถูกปล่อยแชทรัวๆจนกระทั่งต้นสังกัดออกมาเคลื่อนไหวตัดสินใจยุติสัญญาแล้ว ล่าสุดมีแฟนคลับรายหนึ่งมาคอมเมนต์แสดงความเห็นเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นผิดหวังมากโดยเผยว่า เคยเป็นแฟนคลับคุณมาพร้อมก่อน และพูดตรงๆว่าผิดหวังสุดหัวใจ ไม่คิดว่าคนที่เคยชื่นชมจะทำเรื่องน่าละอายแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าคุณมีชื่อเสียง แต่กลับใช้มาในทางที่เห็นแก่ตัวการมีอะไรกับผู้หญิง โดยไม่ป้องกันไม่รับผิดชอบแล้วปล่อยเขาเผชิญปัญหาเองไม่ใช่เรื่องพลาดพลั้ง แต่มันคือความตั้งใจที่ไร้ความละอายคุณพร้อมมีน้องสาวมีแม่ แต่กลับทำกับผู้หญิงคนอื่นอย่างไร้หัวใจสงสารพ่อแม่ของคุณพร้อมที่เลี้ยงลูกชายมา ทั้งชีวิตหวังให้เป็นคนดีมีอนาคต แต่สิ่งที่คุณทำมันทำลายชื่อเสียงตัวเองจนหมด แค่ฝีมือแสดงก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรนักอยู่ได้แค่ในวงการซีรีส์วายที่จำกัดคนดูกลุ่มเดิมๆคุณ เพราะไม่มีทั้งความสามารถพอจะเติบโตไปสู่บทบาทจริงจังแถม ยังไม่มีความรับผิดชอบไม่รู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดีชื่อเสียงแค่เปลือกภายในกลวงเปล่าอย่าคิดว่าคำขอโทษลอยๆ จะล้างสิ่งที่คุณทำได้คำว่าแสดงสำหรับคุณพร้อมเหมือนใช้ได้ทั้งในชีวิตจริง และในจอวันนี้คนเขาไม่ได้ด่าคุณพร้อมเพราะอคติ แต่เพราะคุณพร้อมสมควรได้รับมันจากการกระทำของตัวเอง มันน่าเศร้ามากที่ต้องพูดแบบนี้กับคนที่เคยชื่นชม แต่ความจริงก็คือคุณพร้อมคือคนที่ทำร้ายคนอื่น โดยไม่รู้สึกผิด และคุณก็ทำร้ายความเชื่อใจของแฟนคลับอย่างฉันอย่างไม่เหลือชิ้นดีคนแบบคุณไม่ควรอยู่ในวงการบันเทิงที่มีอิทธิพลต่อสังคม เพราะแค่เป็นคนธรรมดาให้ดียังทำไม่ได้เลยหวังว่าสักวันคุณ พร้อมจะสำนึกได้จริงไม่ใช่แค่แสดงสำนึก สงสารพ่อแม่ที่ต้องมารับรู้ว่าลูกชายตัวเองเป็นผู้ชายแบบนี้ สุดท้าย คนแบบคุณควรไปปรับปรุงตัวเองให้เป็นพลเมืองที่ดีของสังคมให้ได้ก่อนควรแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม เพื่อที่คนอื่นๆ จะได้ไม่เอาเป็นเยี่ยงอย่างคุณอย่าคิดว่าดาราก็คนก็มีดีมีเลว แต่คุณอย่าลืมการที่คุณเป็นคนมีชื่อเสียงคือต้นแบบเละ อาจจะเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตของบางคนในเมื่อคุณเลือกก้าวเข้ามาวงการนี้คุณได้ความรักความสนใจ จากแฟนคลับได้เงินเยอะกว่าอาชีพทั่วไปได้บางสิ่งบางอย่างก็ต้องแลก็บางสิ่งบางอย่าง แต่สำหรับคำว่าพื้นฐานของการเป็นมนุษย์ ไม่มีอยู่ในตัวคุณเลยเราไม่มีคำพูดสุภาพพอ จะปกป้องคุณพร้อมอีกต่อไป